สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือ Astracraft นะครับผมก็เป็นเกมแนวสร้าง รถมายิงกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ แนว shooting เออนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคเรามาดูระบบการเล่นกันก่อนเลยนะครับก็มีในเรื่องของ Create Mode นะครับผมก็ Create สังสรรค์นู่นนั่นนี่ได้เลย นี่สร้างได้ตามนี้นะครับผม ก็คือจะสร้างยังไงก็ได้ฮะเออ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยแล้วกันนะครับผม แต่ว่าอืม อ่ะเดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน ชิปสักครู่สิ นะเพราะก็มันมีอีกโหมดนึงก็คือเป็นโหมดเอ่อ วี เอส กันนะครับผม อ่ะปรับแต่งเลยครับผมนี่ก็แล้วแต่นะครับผมว่า จะปรับอะไรกันดี นะฮะอ่ะก็สร้างเลยคล้ายๆแบบ เกม สร้างนู่นนั่นนี่ต่างๆแหละ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครจะสร้างยังไง นะครับผมผมก็ลองมั่วๆเอาแล้วกัน ชุบ ชุบ ใสๆนี่คืออะไรวะ อะไรประมาณเนี้ยคือคือสร้างเอา นะฮะอ่าเดี๋ยวติดล้อหน่อยไปเออ ดูก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยไม่รู้ <laughs> นะครับ แล้วก็มีสามารถติดอาวุธได้นะครับผม นี่ผมติดแบบขำๆไป อืมอืมแต่ติดมากก็ไม่ดีนะมันจะหนัก เออนะครับก็ก็ต้องดูแบบ รถเราด้วยนะอันนี้ผมสร้างแบบขำๆไป ไปลุย Let's go อะไร อะไรอะไรอะไรนี่ ตรงจุดๆเห็นไหมครับจุดๆนี้ก็คือเล็งนะครับผมแล้วก็ skill อะไรก็มีประมาณนี้ ประตูมันนั่นเลย รถมันเลี้ยวยากจังวะอันนี้ อืมยิง missile เข้าให้ เขาตั้งกันเท่จังวะ <laughs> ปรับใหม่ สักครู่ <coughs> ออกไปเลยท่าน ผมว่าเปลี่ยนล้อดีกว่า ครับ เปลี่ยนล้อนิดนึง เฮ้ย ดูบึกบึนหน่อยเวลาเราเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อ่า อ่าฮะอืมโอเค อันนี้ออกดีกว่า ชึบ ชึบ โอ้นี่ไม่ได้เว้ย มันใช้พื้นที่เยอะนะครับผมก็ก็ สร้างสร้างเอานี่ดีกว่าครับ สาย เออเอาไว้เอาไว้แถ นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองดูกัน พื้นจิ๋วอีกหน่อยดิได้ไหม ใส่วุฒิได้กี่อันวะเนี่ย มา โอ้โหแผลแผลดิครับ อืมเอามันไม่เป็นไรเลยวะ ก็ ปรับแต่งไว้เล่นขำๆนะตรงนี้นะอ่ะออกกัน <laughs> มาให้ดูเฉยๆ โอเคครับผมโหมดอื่นๆก็จะมีในเรื่องของพวก Solo Wonder โหมด Party อะไรอย่างเงี้ยไปลองเล่นกันดูแล้วกัน นะครับทีนี้เรามาถึง Versus ครับผมแนะนำให้ฝึกโหมดพวกนี้ให้ครบนะครับมันจะได้ไอเทมทั้งหมด ในตรงนี้นะที่มีนะตรงนี้นะครับแต่ผมยังไม่ผ่านหมดนะครับก็ตามนั้นอ่ะมีโหมดหลายๆโหมดนะโหมดตะลุมบอลโหมดยึดฐานนู่นนั่นนี่ นะครับเราเน้นไปที่โหมดนี้ดีกว่า นี่ Infinity นะครับเอาหน้าดูเดือดนะครับก็ นี่มีรถเซ็ตให้อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เออทำไม เขามีอ่ะ อันนี้เป็นแบบว่าที่เคยทำเอาไว้นะที่เล่นมาก <laughs> นะครับผม ที่ลงรถนิดนึง ลบได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวก่อนก่อนนะก่อนอื่นเราเข้าลงรถก่อน เออนะครับแล้วก็ ลบอันเวอร์ออกไป นะครับ นี้เราทำการสร้าง นะครับมีแบบว่า พื้นฐานมาให้อยู่เนี่ยเนี่ยอย่างเท่เลยอยากได้คันนี้เหมือนกัน แต่เขาให้แต่งเองนะครับก็เลือกเอาเลย ตอนนี้เราปลดล็อกนะอันเดียว นะครับแบบนี้ แบบรถไป นี่ นะครับก็จะแต่งเป็นแบบขาหรือเป็นแบบอะไรก็ได้นะครับบางอันมันก็เป็นใช้กระโดดหรือ ใช้ในการ เดินหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่มันมีวันบอกอายุด้วยนะ นี่เราซัดเลย อ่า แล้วก็ ของมันได้ไม่ครบเลย นะครับเดี๋ยวเราใส่ขาก่อนอันนี้เอาแบบง่ายๆนะ ชึบชึบชึบเป็นแบบปกขาชึบชึบชึบมาแบบนี้ ติดตั้งปืนกลนิดนึง อืม นะครับพร้อมด้วย ปืนอันนี้หนึ่งอันนะฮะแล้วก็ อันนี้คืออะไร ปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่นี่เป็น missile เหรอ อ่า โอเคแล้วก็มี อีกบูท หนักก็บอกว่า อันเดียวพอครับผม นี่ เราคำๆแบบนี้แล้วกัน นะครับ ไป let's go กันเลยดีกว่า นะฮะ go to ลงรถนะครับผมโอ้ Download มาโอเค let's go กัน เริ่มกันเลยครับผมมาเราก็ใช้ตัวนี้แหละ นะครับดูดิ เฮ้ยโอเคเดินได้อยู่เฮ้ยลืมใส่บาเรียว่ะ นะครับมาเจอคนอื่นแล้ว อะไรอะไรโหนี่เขามีเจ็ตว่ะ บูทเราก็มีเจอกันหน่อยเพื่อน ยิงดิครับเอ้าทำอะไร นี่ พวกสลายตัวเฉยเลยนะครับอย่าอย่าสลายตัวนะครับมันจะแบบ พังเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเจอว่ะ พวกเขามีโล่ อะไรอะไรอะไรยิงขาก่อนครับผมเดินไม่ได้นี่ไงมันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้ หลบก่อนครับผมเราใช้เจ็ตหลบ ไม่ไปไหนแล้ววะ ไหนวะ อันแน่อันแน่ ล็อกครับผม lock on lock on โดนยิงครับพี่น้อง ตรงไหนวะ นี่ไอ้นั่นไงโอ้ตายแล้ว ตายหมดเลย ตายหมดเลย ชิบล็อกหลบ ยังไงยังไงยังมีท่าแถอยู่ อ้าวรถพี่เขาจะ แถดิครับ คัตเตอร์ไม่โดน แถดิ นี่แหละตัดหมดอ้าวเราจบกันนะครับผม โอเคตามนี้ เออ เรียบร้อย นะครับก็ก็ก็เนี่ยแหละ <laughs> เอาไว้เล่น นะครับผมตามนี้เลย ออกสู้เลยนี่เราใช้คันเดิมอยู่ นะครับก็คือตรงนี้มันเกมนี้มันแนวแบบว่า อิสระในการแบบแต่งรถถังนะครับผม ถือว่า work นะ ตายซะตายซะตายซะ เรียบร้อย เราเจอเพื่อนมาแล้วเข้ามาชิด เข้ามาชิดแล้วเล็งเฮ้ยไปไหนแล้ว เรียบร้อยครับผม เข้ามาชิด โอ้เรียบร้อยครับ ไป หนีก่อน ชึบ ซ่อมแซมไม่ได้ด้วย อ่าซ่อมแซมได้อ่าเฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว อ่าโดดไปไหนเฮ้ยเพื่อน นี่ดาบเราหายเลย เออ เพิ่ง ซ่อมแซมก่อนอ่า รถหายแล้วไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เออ มาดิ แต่ว่า มาอยู่นี่เหรอ เอาทำให้ขาตายครับผม โดนปืนใหญ่เนาะ โอ้เจ้านี่โหดเหี้ยมจริงๆ <laughs> ซ่อมแซม ซ่อมแซมดิเฮ้ย เรียบร้อยครับ อ่ะก็ อะไรประมาณนี้แหละ นะครับผมก็ก็ก็ไปลองเล่นกันดู นะฮะ โอเค ครับผมก็ก็ฝากเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ เกม Astracraft นะครับใครชอบแนวแบบ สร้างแล้วก็มาลุยๆๆนี่ พลาดไม่ได้เลยนะครับผม เทิมทิมทิม เฮ้ย มาจบกันโอเค โอเคฝากไว้เท่านี้แหละไปละ ครับ